สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้มีเคล็ดลับ ในการ ที่พี่น้องจะฝ่าเข้าไปดูเว็บไซต์ที่ น่าสนใจนะครับ ประเทศไทยเรานั้นถูก ทางการบล็อกนะครับโดยเฉพาะเว็บที่ มีข้อมูล อาจจะนะเป็นอันตรายต่อ establishment นะครับหรือว่าพวกที่เป็นเจ้าของอำนาจเป็นผู้ทรงอิทธิฤทธิ์อิทธิพลในปัจจุบันนี้นะครับ ความจริงต่างๆข้อมูลต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งความเห็นเนี่ย ถ้าเกิดจะเป็นอันตรายกับความคิดเดิมๆความเชื่อเดิมๆหรือผลประโยชน์ของกลุ่มคนที่เขาอยู่ในอำนาจปัจจุบัน ก็จะถูกบล็อก นะครับตัวอย่างของเว็บไซต์เว็บหนึ่งซึ่ง ผมคิดว่านะมีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือเว็บสนามหลวงนะครับ2008นะ ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างหน้าตาของเว็บนะครับพี่น้องดูได้นะครับเนื้อเรื่องต่างๆข้อมูลต่างๆน่าสนใจทีเดียวนะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยนะครับ แล้วเขารวบรวมเรียบเรียงได้ดีด้วยนะครับ ทีนี้เมืองไทยเนี่ยคงเข้ามาไม่ได้แน่ๆนะครับ เราอยากจะสมมุติมีเพื่อนเขาส่งลิงก์นี้ให้มานะครับ ลิงก์แบบเนี้ยนะครับ เราก็ Ctrl C นะเลือก Ctrl C จากไหนก็ได้นะครับ Copy มา เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการนะครับวิธีฝ่าบล็อกเนี่ยไม่ยากครับพี่น้องไปที่ Google นะครับ google.com เนี่ยนะครับเนี่ยนะ พิมพ์ google.com ปุ๊บมันก็จะมา เสร็จแล้วก็ที่จริงต้องไปที่ Google Translate แต่ว่าผมต้องการให้มันง่ายนะครับก็พิมพ์คำว่า translate เข้าไปนะครับ translate ก็จะมีนะคำว่า Google Translate ที่จริงพี่น้องเข้านี่เลยก็ได้ translate.google.com นะครับใช้ตัวนี้เลยนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ เนาะแทนที่จะเป็น google.com ก็เป็น translate.google.com นะครับตัวนี้นะ ก็คลิกเข้าไปนะครับก็จะไปที่หน้านี้นะครับ พอมาที่หน้านี้แล้วปุ๊บเนี่ยพี่น้อง นะครับ เราก็เอาตัว ตรงนี้มันบอกว่าจากภาษาอังกฤษก็ได้เราเลือกสักอันหนึ่งแล้วก็ให้เป็นภาษาไทยเนี่ยเลือกตัวนี้หน่อย ครับ จากนั้นก็เอา URL ตัวนี้นะครับ ไปใส่ Ctrl V เนาะ Ctrl V เข้าไปใส่ในกล่องนี้ นะครับพี่น้องคงไม่ต้องพิมพ์นะมันยุ่งยากนะครับ บางทีมีตัวขยึกขยุยเนี่ยพอเราอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับตัว translation เนี่ย ตัว translator มันจะให้ลิงก์ตัวนี้มา เราก็แค่คลิกลิงก์ตัวนี้นะฮะ คลิกลิงก์ตัวนี้ อันไหนที่โดนบล็อกเนี่ยเราจะต้องไม่ต้องโดนบล็อกแล้วเพราะอะไรครับ เพราะเวลาเขาบล็อกเนี่ยเขาก็จะบล็อกตัว URL หรือว่าที่อยู่ข้างบนเนี่ย นะอย่างเมื่อกี้ถ้าเป็นที่อยู่สนามหลวงตรงนี้นี่โดนบล็อกละแค่เขาบล็อกไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเรามาใส่ Google Translate เนี่ยไอตัวขยึกขยุยทั้งหลายนี่แหละครับเนี่ย มันจะทำให้เขาบล็อกไม่ได้ นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยมั่งก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นก็ได้ คิดว่าน่าจะพอไปได้ มันก็คงจะถึงหน้านี้เหมือนกัน พี่น้องจะสังเกตนะครับที่อยู่เนี่ยมันเป็น translate.google.com เพราะฉะนั้นเมืองไทยนะครับไม่สามารถจะบล็อกได้ นะครับ พี่น้องก็จะเข้ามาที่หน้านี้ได้นะครับ เหมือนกับที่พี่น้องเข้าตรงๆ ถ้าอยู่ต่างประเทศที่เขาไม่บล็อก นะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ทบทวนอีกทีนะครับ นะไล่ไปที่ว่า1เนี่ยนะครับ ไปที่ Google เอาเปลี่ยนเลยก็ได้เป็น ไปที่ translate นะ เดี๋ยว เมาส์ผิดนะครับ ไปที่ นะครับ translate.google.com นะครับ พอก็จะมาถึงหน้านี้ พอถึงหน้านี้พวกก็เลือกภาษาจากอังกฤษเป็นไทยนะครับนะก็ว่ากันไปนะ เสร็จแล้วก็เอา เว็บ address ที่โดนบล็อกนะมาไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เนี่ยยังไม่ทันได้กด translate เลยมันก็ออกมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ แล้วเราก็ ปุ้งคลิกเลยครับ มันก็จะพาเราไปหน้านั้นโดยที่ไปผ่านของ Google บล็อกยังไงก็ไม่มีทางบล็อกได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นนะการ แนะนำของพี่น้องที่อยู่ร่วม นะสนามการต่อสู้ในโลกไซเบอร์ของพวกเราก็ขอบคุณนะครับ รู้สึกจะมี2ท่านแล้วที่แนะนำมาให้ตรงนี้นะครับ ผมเคยนำเสนอทาง Facebook ทีหนึ่งแล้วก็วันนี้มีน้องชายท่านหนึ่งนะครับ แวะเข้ามาที่ หลังไมค์แล้วก็ได้มานะแนะนำให้ ผมก็เลยนะถือโอกาสเอามาทำเป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องนะครับ โอเคนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์พี่น้องก็เผยแพร่ต่อก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ